ก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้เป็นเช้าวันที่ 6 มิถุนายน 2564 นะครับ กับผมที่สวนป่านาทุ่งมนนะครับ สวนป่าด้านล่างนะครับที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับ ที่ต้นโตๆหลักๆก็จะเป็นกระถินเทพานะครับ เพราะว่าดินตรงนี้ค่อนข้างจะเค็มนะครับ ต้นไม้ต้นอื่นยังไม่โตนะครับโตสุดก็น่าจะเป็นกระถินเทพาแล้ว น่าจะประมาณ 2 เมตรแล้วนะครับ วันนี้นะครับ8โมงเช้าผมจะมาอัปเดตนะครับ อุโมงค์ต้นไม้ส่วนบน ซึ่งผมก็ปลูกน่าจะประมาณสัก 3-4 เดือนแล้วนะครับ ผมปลูกตั้งแต่เดือนมีนาคม นะครับ ตอนนี้ก็เดือนมิถุนายนแล้วนะครับ ก็ประมาณ 4 เดือน 3-4 เดือนนะครับ เรามาดูกันว่า จะเจริญเติบโตดีไหมนะครับ วันนี้นะครับผม ก็มีเอาต้นพยุงนะครับ แล้วก็ต้นมะค่าโมงมาลงเสริมในส่วนที่ต้นแดง ต้นกระบาก แล้วก็ ต้น อะไรนะ ต้นมะฮอกกานีนะครับที่ตาย ก็มาเสริมประมาณ 3-4 ต้นนะครับ สภาพโดยรวมนะครับ โตสุดนะครับก็น่าจะเป็น พยุงไทยนะครับ ส่วนพยุงไหหลำนะครับ มะกร่ำนะครับ แล้วก็ต้นแดงนะครับ ก็สภาพ ถือว่าโอเคอยู่นะครับ มียอดมีใบออกมาแล้ว นะครับ อาทิตย์ที่แล้วนะครับ ผมเอาตะไคร้มาปลูกไว้นะครับ ไม่ได้รดน้ำอาทิตย์นี้ก็เลย มารดน้ำตะไคร้นะครับ ต้องมาดูว่าเขาจะติดไหม หลักๆนะครับ ตะไคร้ผมก็ต้องการที่จะให้คลุมดิน นะครับ แล้วก็อาทิตย์ที่แล้วนะครับ ผมก็เอาต้น ชงโคนะครับมาลงไว้ นะครับ แทนต้นอันนี้เป็นต้นกระบากนะครับที่ตาย นะครับ แล้วก็มี กระพี้จันทร์นะครับหนึ่งต้นที่ผมมาลงไว้นะครับ หลักๆนะครับ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นพยูงนะครับ ที่โตสุดนะครับ วันนี้ก็เอามะค่าโมงมาลงไว้สัก 3 ต้นนะครับ อันนี้ก็เป็นต้นมะค่าโมงนะครับ ฝนไม่ตกอาทิตย์หนึ่งแล้วนะครับ หลังจากอาทิตย์ก่อนหน้าโน้นนะครับถือว่าฝนตกดีมากแต่ว่าอาทิตย์นี้นะครับฝนไม่ตกเลยนะครับก็ทำให้ต้นไม้และหลายต้นผม เหี่ยวเลยนะครับก็มีบางต้นที่ ตายแล้วผมก็มีเปลี่ยนใหม่นะครับ อันนี้เป็นอุปกรณ์การแสดงนะครับ วันนี้ก็เอาต้นไม้มา น่าจะเกือบ30ต้นนะครับ ก็ปลูกตรงริมคลองส่วนล่างนะครับ อันนี้ชงโคนะครับ ชงโคฮอลแลนด์นะครับตัวนี้ผมยังหาที่ลงไม่ได้นะครับ เลี้ยวขวานะครับเป็นอุโมงค์ต้นไม้อีกส่วนหนึ่งนะครับที่ผมทำขนานกับ คลอง สวนป่านะครับตรงนี้จะเป็นสวนป่านะครับ อันนี้จะเป็นอุโมงค์ต้นไม้ที่จะเดินไปคลองส่วนบนที่ผมเดินลงมาเมื่อกี้นะครับ แล้วก็จะมีคลองที่คอยดักน้ำ ที่ซึมออกจากบ่อของพี่หนู นะครับซึ่งก็เป็นน้ำกร่อยน้ำเค็ม นะครับ น้ำก็เกือบเต็มคลองนะครับก็มีสุดบ้างนะครับ แล้วผมก็จะมีอุโมงค์ต้นไม้นะครับที่ปลูกไว้ตรงนี้ ห่างก็น่าจะประมาณ3เมตรนะครับตรงกลางผมก็จะเอาต้นกล้วยแล้วก็จะหาผลไม้มาปลูกตรงกลางนะครับตอนนี้ก็มีลงขนุนไปนะครับผมลงขนุนไป 5-6 ต้นนะครับ แต่ต้องยอมรับว่า แรงมากนะครับขนุนก็เลยน่าจะมีตายไปบ้างนะครับ อะโวคาโดก็ลงนะครับอะโวคาโดนี่ ใบแห้งหมดเหลือแต่ใบน้อยๆนะครับที่กำลังแตกขึ้นมานะครับส่วน ด้านข้างนะครับ ผมก็จะปลูกไม้ป่านะครับ ก็จะเป็นพวกกรันเกราอินทนินพยอมสะเดา นะครับ สองฝั่งนะครับส่วนอีกฝั่งนี้นะครับผมก็จะมีต้น ปีบหรือต้นกาสะลองนะครับ แล้วก็ต้นกรันเกราต้นแดง อันนี้กระบากนะครับยอดไปหมดแล้วนะครับแต่ก็มีใบโผล่ขึ้นมาตรงลำต้นนะครับ ถ้าดูสภาพแล้ววันนี้ฝนไม่ตกผมก็น่าจะต้อง สูบน้ำลดตรงริมฝั่ง ด้านบนตรงนี้นะครับ อะโวคาโดต้นนี้ก็ไปซะแล้วนะครับ สะเดาม่วงนะครับติดแล้วนะครับสวยมากนะครับ จะเห็นว่าผมจะยังไม่ตัด ต้นหญ้าต้นอะไรที่เป็นวัชพืชออกนะครับ ผมก็ตั้งใจว่าจะให้เขาบังแดดนะครับสำหรับต้นไม้ของผมที่ยังไม่ติดเท่าไหร่ยังไม่ติดดีเท่าไหร่ นะครับ ส่วนต้นกล้วยก็สภาพไม่ค่อยดีนะครับ ถ้ามีน้ำอีกนิดนึงก็คงจะดีกว่านี้ขนุนก็มีใบโผล่ขึ้นมาบ้างนะครับ กรันเกราต้นนี้พอไหวอยู่นะครับ อันนี้เป็นลานสำหรับที่ผมจะ ปลูกไม้ผลนะครับ ก็มีเตรียมทุเรียนนะครับ เปลี่ยนเป็นถุงใหญ่เลย แล้วก็ ไฟนะครับ แล้วก็ลิ้นจี่ที่เตรียมไว้นะครับ แถวนี้ผมก็จะมีตะไคร้เหมือนกันนะครับ ลงอาทิตย์ที่แล้วนะครับ ก็เพิ่งมารดน้ำอาทิตย์นี้ นะครับ สวนป่านะครับ หลักๆต้นไม้ที่ติดก็น่าจะเป็นพวก พยุงประดู่นะครับ แล้วก็กระถินเทพานะครับ ก็ต้องดูว่าปีนี้ผมต้องเอาอะไรเสริมไหม นะครับ แต่ก็คงต้องเลือกต้นไม้นิดนึงนะครับ เพราะว่าส่วนบนเขาเป็นดินเค็มนะครับ ผมอาจจะตัดสินใจต้องเป็นกระถินเทพาทั้งหมดนะครับ เพื่อ เลี้ยงดินก่อนนะครับ ส่วนริมคลองส่วนล่างผมก็ปลูกพวกยางนาพยุงมะค่าโมงนะครับ จนเกือบสุดนะครับ บริเวณตรงนี้กว้างน่าจะประมาณสัก 6 เมตรนะครับ ก็จะปลูก ไม้ผลเหมือนกันนะครับ ตรงกลางก็จะเป็นไม้ป่าไม้เนื้อแข็งนะครับ ไว้เป็นร่มเงานะครับ สำหรับบ่อที่ขุดใหม่นะครับ ก็ตลิ่งพัง แต่ว่าสภาพน้ำก็สวยนะครับ สภาพน้ำใสแล้ว นะครับ ต้นกระสัง น่าจะมวยมรณาแล้วนะครับ ตัวนี้ก็รดน้ำเขาอยู่นะครับ อันนี้เป็นต้นมะตาสนะครับ เป็นผลไม้ประจำจังหวัดปทุมธานี คงจะสู้แดดไม่ไหวนะครับ ต้นนี้ก็น่าจะไปซะแล้ว ผมก็เลยเอาพิกุลทองนะครับ มาปลูกไว้นะครับ สภาพโดยรวมก็แห้งแล้งนะครับ ต้องรอลุ้นว่า อาทิตย์นี้ฝนจะตกไหมนะครับ สำหรับการอัปเดตอุโมงค์ต้นไม้ส่วนบน และก็ลานที่จะปลูกผลไม้ ก็ขอจบการอัปเดตประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับและสวัสดีครับ